เขาบอกว่ายากที่สุดคือบรรณานุกรมนะคะ ยากที่สุดคือบรรณานุกรมจริงไหมนะคะ จากไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะคะ ที่ครูหลินพูดถึงวิธีการเขียนอ้างอิงแบบ เอ พี เอ นะคะ แล้วก็แสดงให้ดูแล้วว่าโอ้มันยากจริงๆนะคะ ยากจริงๆ แต่ว่าถ้าเราต้องการค้นหาทางลัดนะ สามารถที่จะไปดูได้นะคะ ในไลฟ์ครั้งที่แล้วอะค่ะ แล้วก็ครูหลินบอกว่าเนี่ยใครต้องการคู่มือในการที่จะเขียนอ้างอิงบรรณานุกรมแบบ เอ พี เอ สามารถทักมาได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ดาวน์โหลดนะ อืม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการบ่นมากกว่านะคะ บ่นมากกว่านะ แก้เกือบ ยี่สิบ ครั้ง เพราะไม่ถูกใจอาจารย์สักทีนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอาจารย์หลายท่านนะคะ ความคิดเห็นของแต่ละท่านเนี่ยไม่ตรงกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะ เวลาเราสอบเนี่ยทำไมเขาถึงให้มีอะไรผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านเพื่อจะได้ดูในหลายๆมุมมองทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปได้ง่ายๆแบบสมบูรณ์นะคะ คือแก้จุดบกพร่องทั้งหมดนะคะ แก้จุดบกพร่องที่พวกเขาเห็นบางทีอาจารย์ advisor คนเดียวเนี่ยอาจจะดูไม่ครบนะคะ ไม่ครบจุดอ่อนที่เราต้องแก้ไข เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องให้ผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านเนี่ยมาช่วยกันดูนะ เราจะได้แก้ไขงานวิจัยแบบครบองค์นะคะ อืม โอเคนะคะ มีบางคนบอกว่าเนี่ยไปจ้างทำงานวิจัยดีกว่านะ ใน TikTok นะ บอกว่าเอ่อไม่ต้องไปจ้างงานวิจัยเลยนะคะ ไม่ต้องไปจ้างใครทำวิจัยเลย เพราะว่าอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปจ้างเขาทำงานวิจัยเนี่ย สิ่งที่เราจะได้รับก็คือความว่างเปล่า ความว่างเปล่า ความว่างเปล่ายังไง ความว่างเปล่าทางความคิดอะนะ แล้วก็ทีนี้เราไปจ้างคนอื่นเขาทำ ไปจ้างคนอื่นเขาทำนะคะ เพื่อประหยัดเวลา ประหยัดขั้นตอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่เราได้รับมาเนี่ย สมองเราว่างเปล่าอะ แล้วก็กระบวนการความคิด กระบวนการคิดวิเคราะห์เนี่ยไม่เกิดนะคะ กว่าที่จะเรียนจบได้นะคะ เราต้อง ต้องอะไรนะคะ ต้องใช้ความคิดเยอะนะ ต้องใช้ความคิดเยอะนะคะ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นครูหลินเนี่ยเรียนจบปริญญาเอกสองปีครึ่งใช่ไหมคะ ต้องเรารู้เลยว่า เอ๊ะ เราจะใช้กระบวนการเทคนิคในการแก้ปัญหา แก้โจทย์งานวิจัย หรือว่าสร้างงานวิจัยใหม่ๆได้ยังไง เพราะว่าเรารู้มาแล้วว่ากว่าเราจะจบเนี่ย เราต้องคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีกนะคะ solve นะคะ เขาเรียก solve problem นะคะ ก็คือแก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาแล้วแก้ปัญหาอีก แต่คนที่จ้างเขาทำวิจัยอ่ะ กระบวนการความคิดเหล่านี้ค่ะ จะ จะไม่เกิด แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะจ้างคนทำวิจัยนะ อย่าทำวิจัยซะดีกว่าค่ะ นะ คุณค่าของตัวเราเองเนี่ย เอ่อ มันไม่ มันรู้สึกความมีคุณค่าในตัวเองเนาะ ต้องบอกว่าความมีคุณค่าในตัวเองเนี่ยตอนจบเนี่ยมันน้อยนะ มันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะทำงานวิจัยให้สำเร็จแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ ก็ทำเองนะ ทำเอง มีที่ปรึกษาได้นะ ครูหลินก็รับเป็นที่ปรึกษานะคะ แต่ว่าถ้าใครมาบอกว่าครูหลินจ้างทำเนี่ย ครูหลินไม่ได้ ไม่ได้รับทำนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยจะ รับทำในส่วนของการเขียน rewrite บทความนะคะ หรือว่าคนที่มีงานวิจัยอยู่แล้ว แล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคในการเขียน เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ใช่นักเขียนเนาะ เขาก็ไม่ใช่นักเขียน แต่ว่าความรู้ที่เขามีกระบวนการที่เขาทำเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่าพอเขียนแล้วเนี่ยจากคุณค่า เอ่อ ห้าร้อยบาท อาจจะเหลือแค่สิบบาทนะคะ หลายคนก็มาบอกว่าช่วยคุณหลินช่วย rewrite บทความหน่อยได้นะคะ จากสิบบาทก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บาทได้ ตรงนี้ได้ หลังจากที่เรามีงานวิจัยแล้วนะ ก็มาปรึกษางานวิจัยหรือว่าให้ช่วย rewrite บทความวิจัยให้มีค่ามากขึ้นเนี่ยได้เนาะ อืม วิจัยยากขนาดนี้กูไม่จบก็ได้นะคะ นะคะ นะคะ คือใน TikTok เนาะ ใน TikTok นะ วิจัยยากขนาดนี้กูไม่จบก็ได้นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ เพราะว่าบางทีเนี่ย